กราบนมัสการพระภิกษุสามเณรทุกรูป กราบท่านแม่ชี กราบสวัสดีท่านอาจารย์ธัญรัตน์แก้วสายและท่านอาจารย์เพรวัฒน์สิริสานนท์และก็พุทธบุตรพุทธสาวิกาทุกคนทุกท่านนะคะค่ะก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในยามเช้าเช้า ก็ พบกับ ครูช่อนะคะในรายการปฏิสันถารด้วยธรรม วันนี้ก็จะ ปฏิสันถารด้วยธรรมข้อที่ว่า ละความเบียดเบียนนะคะ ก็ทุกๆเช้านะคะท่านอาจารย์ก็ ให้พวกเรานะคะทีมนักเรียนศาสนาทายาท ค่ะ มา ปฏิสันถารด้วยข้อธรรมเพื่อความสามัคคีในหมู่คณะนะคะที่สำนักเนี่ย ก็ให้ทุกคนได้มารวมกันที่ศาลานะคะเพื่อที่จะได้ฟังธรรม แล้วก็เป็นการสะสมกุศลนะคะ ด้วยการให้ธรรมะเป็นทานนะคะในทุกๆเช้า ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวคุณครูช่อก็จะขอสะสมกุศลด้วยการแชร์เช่นกันนะคะทุกท่านก็ ช่วยกันแชร์นะคะธรรมะ ธรรมะปฏิสันถารนะคะ ก็ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะทุกท่านก็อย่าลืมนะคะช่วยกันเผยแผ่ ธรรมะให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงนะคะ เราก็ช่วยกันเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ พระดำรัส ที่เป็นพุทธพจน์นะคะ ก็ช่วยกันรักษาสืบทอดพระพุทธศาสนา ด้วยการศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็แชร์เข้าไปใน กลุ่มไลน์ด้วยนะคะเพื่อ นักเรียนทีมศาสนาทายาทก็จะได้ช่วยกันแชร์นะคะ ให้ธรรมะเป็นทาน ก็ชื่อว่า ได้ช่วยกันรักษาแล้วก็สืบทอดพระพุทธศาสนา ท่านอาจารย์ก็ค้นคว้าออกมาจากพระไตรปิฎกแล้วพวกเราก็ ช่วยกันนะคะเผยแผ่ ข้าพเจ้าก็แชร์ไปในไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่านก็อย่าลืมช่วยกัน แชร์นะคะ สิ่งที่ดีๆเราก็ต้องช่วยกันนะคะเผยแผ่ ยิ่งคำสอนของพระพุทธเจ้านี้เป็น สัจจะเป็นความจริงนะคะที่นำให้พวกเราเนี่ยออกจากทุกข์ออกจากวัฏสงสารได้เราก็ต้องยิ่งเปิดเผยนะคะให้ เราผู้ที่แสวงหาทางพ้นทุกข์เนี่ยนะคะได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อที่ เขาได้ยินได้ฟังแล้วน้อมไปประพฤติปฏิบัติจะได้ออกจากทุกข์ได้นะคะ ค่ะ วันนี้ครูพี่เจ้าก็ได้ เนี่ยค่ะนำข้อธรรมนะคะธรรมะจากหนังสือแนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้นภาคที่สองโดยบัญญัติแห่งพยัญชนะนะคะที่ท่านอาจารย์ได้ค้นคว้าออกมาจากพระไตรปิฎกนะคะแล้วนำมาเรียบเรียงทำเป็นหลักสูตรอันนี้จะเป็นหลักสูตรของนักเรียนปีสองนะคะ ค่ะ ท่านใดที่อยากจะ นำไปศึกษาเองที่บ้านก็สามารถจะบูชาธรรมได้นะคะก็ติดต่อมาได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง สามนะคะ วันนี้ในหัวข้อที่ว่าละความเบียดเบียนนะคะ ซึ่ง ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็จะมี การเบียดเบียนอยู่นะคะ บางทีเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ ไม่เคยได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า เนี่ย ถ้าเรามีลักษณะอย่างเงี้ยชื่อว่าเบียดเบียนนะอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องมาเรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าเรามาฟังกันดูนะคะว่าพระพุทธองค์เนี่ยตรัสไว้ว่าอย่างไรกับ สภาวะของความเบียดเบียนนะคะ จาก ครูพิเชษจะขออัญเชิญพระสูตรนะคะจาก พระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่สิบเอ็ดสุตตันตปิฎกทีฆนิกายปาติกวรรคหน้าที่สองร้อยสามถึงสองร้อยหกข้อที่สามร้อยหนึ่งถึงสามร้อยสามหมวดห้าสัมปสาทนียสูตรนิสารานิยธาตุห้าอย่าง คือที่ในหมวดนี้นะคะครูพิชอ ที่อ่านมาตั้งแต่เมื่อวันก่อนนู้นนะคะก็จะมีห้าอย่างวันนี้ก็จะเป็นข้อที่สามนะคะ ว่าด้วยความ รักความเบียดเบียนค่ะ ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีก เมื่อภิกษุมนสิการถึงความเบียดเบียนอยู่จิตย่อมไม่แล่นไปไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งอยู่ไม่พ้นวิเศษในเพราะความเบียดเบียน แต่ว่าเมื่อเธอมนสิการถึงความไม่เบียดเบียนอยู่แล จิตย่อมแล่นไป เลื่อมใส ตั้งอยู่พ้นวิเศษในเพราะความไม่เบียดเบียน จิตของเธอนั้นไปดีแล้ว อบรมดีแล้ว ออกดีแล้ว พ้นวิเศษดีแล้ว พรากแล้วจากความเบียดเบียน และเธอพ้นแล้วจากอาสวะ อันเป็นเหตุเดือดร้อน กระวนกระวาย ซึ่งมีความเบียดเบียนเป็นปัจจัยเกิดขึ้น และเธอย่อมไม่เสวยเวทนานั้น ข้อนี้กล่าวได้ว่าเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งความเบียดเบียน ค่ะ เราก็มารู้จัก ความเบียดเบียนกันก่อนนะคะ ว่าอย่างไรจึงเรียกว่าเบียดเบียน ค่ะ อย่างเช่น พวกเราทุกคนเนี่ยก็จะรักตนเองใช่ไหมคะ พระองค์ก็ตรัสแล้วว่าบุคคลที่รักตนเองเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเบียดเบียนทั้งตนเองและก็ผู้อื่นนะคะ อย่างเช่น เอ่อ เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราเราอยากได้ของอะไรสักอย่าง ที่ อย่างเช่นอยากได้รถอ่ะพูดถึงรถนะคะ อยากอยากได้รถ แต่เราไม่มีเงินใช่ไหมคะคุณครูจิ๊บ
ค่ะ
แล้วแบบเราก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อที่จะจะซื้อรถเนี่ย อย่างนี้ชื่อว่าเบียดเบียนไหมคะ
เบียดเบียนค่ะ
เบียดเบียนเนาะ เพราะว่าเราต้อง
เบียดเบียนตัวเองค่ะ
เบียดเบียนตนเอง พอไม่มีแล้วก็ต้องแบบว่าดิ้นรนอย่างเงี้ย ดิ้นรนไปไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อที่จะมาซื้อรถใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างนี้ก็ชื่อว่าเบียดเบียนตนเองนะคะ
ค่ะ
ถ้า ถ้าเรามีซื้อได้อ่า สบายอย่างเงี้ย ก็ไม่ไม่เบียดเบียนใช่ไหมคะ แต่ว่าเราต้องแบบทุกข์ยากลำบากต้องไปเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยก็ชื่อว่าเบียดเบียนตนเองนะคะ เนี่ยก็คือลักษณะของความเบียดเบียนนะคะ คือทำให้ตนเองเป็นทุกข์นั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะทำให้ตนเองเป็นทุกข์หรือว่าทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์เนี่ยก็ชื่อว่าความเบียดเบียนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
พระองค์ก็ตรัสให้เราเนี่ย ตรัสบอกพวกเราว่า เมื่อภิกษุมนสิการถึงความเบียดเบียนอยู่ จิตย่อมไม่แล่นไป ไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งอยู่ ไม่พ้นวิเศษในเพราะความเบียดเบียน ถ้าเรา คิดอยู่อย่างนั้นใช่ไหมคะ โอ้อยากได้รถมากเลย แต่ไม่มีเงินเนี่ย เป็นทุกข์ไหมคะ
เป็นทุกข์ค่ะ
แต่ไม่มีเงิน อ่ะ อยากได้ อยากได้มากเลย ก็คิดซ้ำๆอยู่อย่างนั้นน่ะ จิตก็เลยมีแต่ความทุกข์ใช่ไหมคะ เบียดเบียนตนเอง
ค่ะ
พระองค์ก็ตรัสว่าเราจะละความเบียดเบียนได้อย่างไร เมื่อเธอมนสิการถึงความไม่เบียดเบียนอยู่แล จิตย่อมแล่นไปเลื่อมใสตั้งอยู่ พ้นวิเศษในเพราะความไม่เบียดเบียน ถ้าเราอยากได้แล้วเราไม่มีเงิน เราไปกู้หนี้ยืมสินเขามันก็เป็นทุกข์ใช่ไหมคะ เราก็ต้องสอนตนเอง ก็คือมนสิการเนี่ยทำไว้ในใจ ว่า เออถ้า ถ้ามันมีมันพอซื้อได้เราก็ซื้อ แต่ถ้าแบบว่าโอ๊ยมันจะต้องไปเป็นหนี้คนอื่นเนี่ย ก็อย่าทำเลย ก็อย่าไป ไปซื้อเลยใช่ไหมคะ ให้เราพอใจที่ที่เรามีที่เราได้ในขณะนั้นใช่ไหมคะ ก็ พิจารณาตามความจำเป็นใช่ไหมคะ ว่ามันสมควรอย่างไร ก็เราก็จะไม่เบียดเบียนตนเอง ความทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้น อันนี้จะอบรมตนเองในเบื้องต้นใช่ไหมคะ สอนตนเองในเบื้องต้นเพื่อไม่ให้เกิดทุกข์ ไม่ให้เบียดเบียนตนเอง ถ้าใน ในการประพฤติปฏิบัติเนี่ย พระองค์ก็จะให้เราเนี่ยมีสติใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีสติอยู่ที่กาย นึกถึง มีสตินึกมาที่หน้าผากนะคะ แล้วก็ทำไว้ในใจนะคะ ก็เราก็มนสิการในใจนี่ค่ะ อบรมจิต ก็คือการไม่เบียดเบียนตนเอง เพราะว่า ถ้าเรารักรักตนเองใช่ไหมคะ เราก็ต้องไม่เบียดเบียนตนเอง ให้นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าให้มีสติอยู่ที่กาย ถ้าเราอยากได้มากเกินไปมันก็เป็นทุกข์ เราก็ต้อง นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้เป็นผู้ที่สันโดษนะคะ ถ้าเราอยากได้มากเกินไป มันก็ทำให้เกิดทุกข์ เราก็ต้องเป็นผู้ที่สันโดษ เป็นผู้พอเพียง หวังความสุขให้แก่ตนเองอย่างไร ผู้อื่นก็จะต้อง เหมือนกันกับเรานั่นแหละค่ะ ก็รักสุขเกลียดทุกข์ใช่ไหมคะ เราก็อย่าไปเบียดเบียนผู้อื่นด้วย
ค่ะ
เนี่ยก็ชื่อว่ารักตน ให้เราตั้งอยู่ในธรรม อยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ตรัสว่าเมื่อเธอ มนสิการถึงความไม่เบียดเบียนอยู่แล จิตย่อมแล่นไปเลื่อมใสตั้งอยู่ พ้นวิเศษในเพราะความไม่เบียดเบียน จิตของเธอนั้นไปดีแล้ว อบรมดีแล้ว ออกดีแล้ว พ้นวิเศษดีแล้ว พรากแล้วจากความเบียดเบียน และเธอพ้นแล้วจากอาสวะ อันเป็นเหตุเดือดร้อนกระวนกระวาย ซึ่งมีความเบียดเบียนเป็นปัจจัยเกิดขึ้น และเธอย่อมไม่เสวยเวทนานั้น ข้อนี้กล่าวได้ว่าเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งความเบียดเบียน ถ้าเราคิดเอ่อ เราคิดอยากได้อยู่อย่างนั้นก็ชื่อว่าเราเบียดเบียนตนเองใช่ไหมคะเราก็ต้องนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะว่าในขณะที่เราคิดแบบนั้นอ่ะมันก็เกิดความทุกข์ใช่ไหมคะเราก็ต้องนึกถึงว่าเอ๊ะพระองค์ตรัสสอนยังไงเราก็ต้องกลับมามีสติอยู่ที่กายนะคะว่าขณะเนี้ยที่เราอยากได้น่ะมันเป็นความทุกข์นะเพราะว่าเราอยากได้แล้วมันมันยังทำไม่ได้นะเวลานี้ เราก็ต้อง ให้เป็นผู้ที่สันโดษใช่ไหมคะ ให้พอใจในสิ่งที่ตนเองมี ให้มีสติอยู่ที่กาย ทำทำสติอยู่อย่างนั้นนะคะให้มีสติอยู่ที่กาย ให้เป็นผู้มักน้อยเป็นผู้สันโดษให้มีจิตอยู่ที่กายเป็นปัจจุบันขณะนั้นนะคะ พอมันจะคิดอีกเราก็กลับมาที่กายอีกก็บอกสอนตนเองนะคะ ถ้าเรามีแล้วมันเป็นทุกข์เนี่ยก็อย่ามีเลย ให้ดูความจำเป็นนะคะแล้วก็มนสิการสอนตนเองอบรมจิตตนเองไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเกิดวิชาเกิดความรู้ขึ้นมา เราก็จะไม่สะสมอาสวะนะคะเราก็จะไม่ต้องเดือดร้อนกระวนกระวายใจนะคะ พระองค์ก็ตรัสสอนให้เรารู้จัก พอเพียงใช่ไหมคะ ไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยนะคะไม่สร้างทุกข์ให้ผู้อื่น ถ้าเรารักตนเองเราก็ต้องสอนตนเองอบรมจิตตนเองเพื่อที่จะไม่ได้เบียดเบียนตนเองนะคะ ก็นำข้อธรรมดีๆมาฝากทุกท่านนะคะ ก็ทุกท่านนะคะก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่วยกันเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านอาจารย์ นำออกมาจากพระไตรปิฎกนะคะค้นคว้ามาทำเป็นหลักสูตรแล้วก็มีพระสูตรนะคะที่พวกเราทีมศาสนาทายาทได้โพสต์นะคะในทุกๆวันนะคะทุกท่านก็สามารถช่วยกัน เผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะให้กัลยาณมิตรของเราเพื่อนๆของเรานะคะได้เห็นได้อ่านคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อเวลาที่เขามีความทุกข์แล้วเขาได้อ่านแล้วเขาน้อมไปประพฤติปฏิบัติเขาสามารถที่จะทำตนเองให้พ้นจากทุกข์ได้นะเวลานั้นก็ชื่อว่าท่านเนี่ยได้ให้อมตะได้ให้ความพ้นทุกข์ใช่ไหมคะเนี่ย ก็ตอนนี้ทางสำนักนะคะท่านอาจารย์ก็ได้ สร้าง สถานที่เพื่อให้ทุกคนได้มา ใช้สถานที่เพื่อเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อที่จะได้พ้นจากทุกข์นะคะน้อมนำไปปฏิบัติแล้วก็พ้นจากทุกข์ได้ ตอนนี้ตอนนี้ก็เราก็สร้างโรงครัวกันนะคะคุณครูจิ๊บ ค่ะตอนนี้ทำโรงครัว แล้วก็ เตรียมที่จะทำเรือนว่างใช่ไหมคะทำเรือนว่างพวกเราก็ปอกปอกไม้ปอกเสายูคาอยู่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องการตักดินใช่ไหมคะที่รถจะเข้ามาถมดินนะคะก็จะมีรถเข้ามาถมดินวันนี้นะคะท่านใดที่อยากจะสะสมบุญสะสมกุศล จะร่วม สร้างสถานที่ให้คนมาปฏิบัติธรรมก็สามารถร่วมเข้ามาได้นะคะตามกำลังศรัทธาเลยค่ะมีมากมีน้อยก็สามารถจะร่วม ในตรงนี้ได้ซึ่งท่านอาจารย์ก็เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ร่วมบุญนะคะ ที่บอกบุญเนี่ยก็เพื่อว่า หวังดีแล้วก็ปรารถนาดีให้ทุกท่านได้สะสมบุญสะสมกุศลนะคะในการที่ จะได้มีเสบียงบุญใช่ไหมคะจะออกจากวัฏสงสารออกจากความทุกข์นี่แหละค่ะ ถ้าเราไม่มีบุญ มันก็ไม่สามารถที่จะออกจากทุกข์ได้ใช่ไหมคะเราต้องอาศัยบุญเพราะว่าพระพุทธพระพุทธองค์นะคะพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยพระองค์ก็ตรัสไว้แล้วว่า บุญเนี่ยเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า เราต้องอาศัยบุญเนี่ย เป็น เป็นฐานนะคะเพื่อที่จะออกจากทุกข์ ตอนนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะคะที่ท่านอาจารย์ได้เปิดโอกาสให้ทุกท่านเนี่ยได้ร่วมบุญในครั้งนี้ เพราะว่าถ้าเสร็จแล้วก็ จะไม่ได้บอกบุญใช่ไหมคะเนี่ยตอนนี้ก็กำลังจะถมดินนะคะ ใครเห็นว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่หยิบฉวยบุญได้เร็วก็ท่านก็จะได้ผลอานิสงส์ของบุญนั้นเร็วนะคะ ก็ มีถมดินนะคะแล้วก็ สร้างเรือนว่างสำหรับผู้ที่จะมาปฏิบัติปลีกวิเวกนะคะจะได้มีที่พักสร้างห้องน้ำเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ปลดทุกข์ใช่ไหมคะ สร้างโรงครัวเพื่อมีอาหารที่ทำอาหารไว้เลี้ยงผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม เนี่ย ถ้าท่านทำอ่ะท่านก็จะได้บุญที่ยิ่งใหญ่นะคะเพราะว่าผู้ที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อที่จะทำตัวเองเนี่ยให้ออกจากทุกข์ให้พ้นจากวัฏสงสาร เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ คือโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตใช่ไหมคะที่เราจะได้
ค่ะ
ทำบุญสะสมบุญสะสมกุศลที่ยิ่งใหญ่ เราทำการงานอยู่กับโลกเนี่ยมันไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นใช่ไหมคะแต่การการทำในตรงเนี้ยสำหรับผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติเพื่อการที่จะสิ้นภพสิ้นชาติเนี่ยเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
เป็นการที่ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกนะคะเป็นบุญที่
ค่ะ
เรา ควรที่จะ ได้ทำใช่ไหมคะพวกเราเกิดมาในชีวิตเนี่ย เราเกิดมาก็เพื่อที่จะปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์นี่แหละค่ะเพื่อที่จะสิ้นภพสิ้นชาติเพราะว่าการเกิดเนี่ยมันเป็นทุกข์ร่ำไปใช่ไหมคะการเกิดการแก่การเจ็บการตายเนี่ยเป็นทุกข์ พระพุทธองค์ก็ตรัสไว้แล้วนะคะ ให้เรา ให้เรารู้หนทางพ้นทุกข์ พระองค์ตรัสรู้หนทางพ้นทุกข์แล้วนำมาถ่ายทอดบอกสอนซึ่งท่านอาจารย์ก็ได้รวบรวมมาเป็นหลักสูตรแนวทางปฏิบัติแล้วก็นำพาพวกเราปฏิบัติด้วยใช่ไหมคะสถานที่ตรงเนี้ยที่ท่านอาจารย์สร้างขึ้นมาก็ไม่ได้แบบเก็บค่าใช้จ่ายอะไรใช่ไหมคะแล้วก็ยังนำพาปฏิบัติอีกด้วย มีทั้ง พุทธพจน์นะคะ ให้ทุกท่านเนี่ย ได้ยินได้ฟังได้สะสม การฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือว่าท่านใดที่ โอ้ตอนนี้ยังไม่มีปัจจัยที่จะร่วม ก็สามารถที่จะ ให้ธรรมะเป็นทานได้นะคะสะสมกุศลด้วยการแชร์นะคะทุกคนอ่ะจะมีสื่อการสื่อสารอยู่แล้วใช่ไหมคะอย่างเช่นมีโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถช่วยกันแชร์ได้ ให้ท่านอื่นได้ได้เห็นด้วยใช่ไหมคะ หรือว่าท่านใดที่อยากจะได้ เสียงธรรมนะคะวิทยุเนี่ยไปไว้ฟังที่บ้าน ก็สามารถที่จะบูชาธรรมได้นะคะมีอยู่สองแบบนะคะ คือ เป็นมรรควิธีที่ท่านอาจารย์นำพาปฏิบัติ เจริญอสุภะนะคะแล้วก็เจริญอานาปานสติ ท่านก็จะนำพาปฏิบัติเลยนะคะทุกท่านก็สามารถที่จะเปิดฟังแล้วก็ปฏิบัติตามนะเวลานั้นได้เลยอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยท่านก็สามารถเปิดฟังได้แล้วก็สามารถปฏิบัติตามได้เลยนะเวลานั้น เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น ค่าบูชาธรรมนะคะก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แบบที่สองก็จะเป็นบรรยาย หลักสูตรครูวิปัสสนาสมาธินะคะที่พวกเราเรียนกันนะคะแล้วก็มีบรรยายทั่วไป บรรยายธรรมตามพุทธพจน์นะคะเนี่ย แบบนี้ก็จะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะก็สามารถร่วมบูชาธรรมได้ ไปไว้ฟังที่บ้านหรือว่าเวลาที่เราไปทำการงานเนี่ยก็สามารถพกติดตัวไปได้นะคะ รายได้นี่ก็ จะนำมาสร้างสถานที่ให้ผู้ที่สนใจที่จะมาประพฤติปฏิบัติธรรมนี่แหละค่ะ ก็คือสร้าง เรือนว่างบ้างนะคะถมดินบ้าง ทำ ทุกอย่างนะคะที่ที่อยู่ในสำนักเนี่ยก็คือเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มาใช้สถานที่มาศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าได้มาใช้สถานที่เดินจงกรมนั่งสมาธินะคะมาฟังธรรมเนี่ยค่ะ คือให้ทุกคนเนี่ยได้มีจิตน้อมไปสู่วิเวกนะคะไปสู่นิพพาน บุญเนี่ยเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เป็นบุญที่ทำให้เราพ้นจากวัฏสงสารก็ รายได้เนี่ยก็นำมาสร้างในตรงนี้นะคะท่านก็จะได้บุญที่ยิ่งใหญ่นะคะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยกันสนับสนุนงานเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าได้ถวายงานเป็นพุทธบูชาดีไหมคะ
ดีค่ะ
ค่ะเนาะเราก็ได้ช่วยกันรักษาสืบทอดพระพุทธศาสนา ทุกคนก็จะได้ออกจากทุกข์ได้ ถ้าท่านใดที่แบบ ที่ตามมาในภายหลังใช่ไหมคะตามหาคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ยังจะมีสถานที่ตรงนี้นะคะที่ให้เขาได้มาตามหาคำสอนของพระพุทธเจ้าได้มาใช้สถานที่ที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ได้เนี่ยก็ชื่อว่าท่านได้สร้างสิ่งที่มีคุณค่ามาก ได้ทำงาน ถวายพระพุทธเจ้าเป็นพุทธบูชาเพราะว่าพระองค์ไม่อยู่แล้วแต่ว่าพระธรรมก็คือเป็นตัวแทนของพระพุทธองค์ใช่ไหมคะยังคงอยู่ซึ่ง สงฆ์สาวกอย่าง สาวกอย่างท่านอาจารย์นะคะได้ค้นคว้าออกมาแล้วก็นำมา ให้พวกเราได้เรียนเนี่ยรักษาสืบทอดไว้แล้วพวกเราเนี่ยก็เป็น ทีมที่จะช่วยกันสนับสนุนงานในตรงนี้ช่วยกันเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้ารักษาไว้จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะร้อยปีพันปีถ้าเราพวกเราช่วยกันใช่ไหมคะก็จะเป็นพลังที่ที่ยิ่งใหญ่ช่วยกันรักษาสืบทอดพระพุทธศาสนาไม่ใช่เป็นหน้าที่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่เป็นหน้าที่ของมวลมนุษยชาติทุกๆคนนะคะที่จะช่วยกัน รักษาสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อให้ทุกคนเนี่ยยังคงได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ เนี่ยตอนนี้รถก็เข้ามาแล้วนะคะเพื่อเพื่อที่จะเตรียมการ ถมดินนะคะท่านใดที่อยากจะร่วมสะสมบุญสะสมกุศลครั้งยิ่งใหญ่ในตรงนี้ก็สามารถร่วมได้นะคะโทรเข้ามาได้นะคะ สอบถามรายละเอียดก็ได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง สามนะคะหรืออยากจะบูชาธรรมหนังสือ วิทยุเสียงธรรมนะคะก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ย้ำอีกครั้งนะคะศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม เนี่ยพวกเราที่อยู่ที่สำนักเนี่ยก็ จะได้เรียนพุทธพจน์นะคะพระดำรัสของพระพุทธเจ้าที่ท่านอาจารย์ค้นคว้าออกมาจากพระไตรปิฎก ในทุกๆเช้าท่านอาจารย์ก็จะให้พวกเราเนี่ย มาเข้ามาในศาลามานั่งฟังธรรมนะคะก็จะได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันแสดงธรรมนะคะเพื่อ ความสามัคคีในหมู่คณะนะคะ คือตลอดทั้งวันเนี่ยในเวลาที่เราทำการงานเนี่ยท่านอาจารย์ก็ให้น้อมพุทธพจน์พระดำรัสของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะให้ระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ให้เราใช้ชีวิตอย่างประมาทนะคะเพราะว่า ความตายเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนใช่ไหมคะมันมีอยู่กับเราเนี่ยตลอด เราจึงไม่ควรที่จะประมาท ในขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่เนี่ยก็เร่งขวนขวายทำความเพียรนะคะกิจที่ต้องทำในวันนี้ก็ทำงานช่วยกันทำงานเพื่อ สืบทอดรักษาพระพุทธศาสนาช่วยกันรักษาทรงไว้ซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าในเมื่อเรายังมีรูปขันธ์คือร่างกายเนี่ย ที่ตอนนี้มันยังไม่ไม่เน่าไม่เปื่อยใช่ไหมคะแต่วันหนึ่งมันก็ต้องสลายไปอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้เราสามารถที่จะใช้รูปขันธ์เนี่ยทำประโยชน์ทำสิ่งที่มีคุณค่า ด้วยการที่ทำสถานที่ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะชื่อว่าเราได้ถวายงานเป็นพุทธบูชาดีไหมคะคุณครูจิ๊บ
ดีค่ะ
ค่ะคุณครูพี่เล็กนะคะคุณชั้นคุณปู่คุณย่าด้วยนะคะพวกเราก็ เอาร่างกายรูปขันธ์นี่แหละค่ะที่มันจะเน่ามันจะสลายเนี่ยมาทำงานถวายพระพุทธเจ้าเป็นพุทธบูชาชาติหนึ่งเนาะ ที่เราได้ถวายงานเป็นพุทธบูชาช่วยกันรักษาสืบทอดคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ ช่วยงาน เผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าสนับสนุนงานที่ท่านอาจารย์ดำริขึ้นนะคะ ทุกท่านอยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยกันขับเคลื่อน ในตรงนี้ก็สามารถที่จะร่วมได้นะคะด้วยการบูชาธรรมหนังสือเนี่ยสนับสนุนนะคะ วิทยุเสียงธรรมหรือว่าอื่นๆนะคะ สร้างโรงครัว ทำเรือนว่างถมที่ดินนะคะเนี่ยก็เป็นงานที่ถวายพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลยเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ในการช่วยงานสืบทอดพระพุทธศาสนาช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะนี่ก็ ถึงแม้ว่าเราไม่มีเงินใช่ไหมคะแต่เราก็สามารถช่วยได้เนี่ย ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะก็ชื่อว่าได้ช่วยถวายงานพระพุทธเจ้าเป็นพุทธบูชานะคะ พวกเราเนี่ยก็ รู้สึกว่าภูมิใจนะคะคุณครูจิ๊บที่ได้ทำงานในตรงนี้
ค่ะ ได้ทำงานอันยิ่งใหญ่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ ก็เลยอยากจะชักชวนทุกท่านนะคะให้มีหัวใจเดียวกันนะคะในงานในการที่รักพระพุทธเจ้ารักในการที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนาทรงไว้ซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ วันนี้ครูพี่เจ้าก็นำข้อธรรมนะคะในการที่จะ เราจะละความเบียดเบียนนะคะ นำจากพระไตรปิฎกนะคะที่ท่านอาจารย์ได้ค้นคว้าออกมานะคะท่านใดที่สนใจนะคะอยากจะนำไปศึกษาเอ๊ยยังไงนะที่คุณครูช่อนำมา บรรยายให้ฟังเนี่ยมีอะไรอีกบ้างเนี่ยก็สามารถบูชาทำได้นะคะหนังสือแนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้นนะคะก็สามารถที่จะร่วมบูชาธรรมได้ หรือว่าอยากจะสมัครเป็นนักเรียนครูวิปัสสนาสมาธินะคะปีหนึ่งก็สมัครได้นะคะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง สามนะคะว่ามีระเบียบการอย่างไร โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ก็วันนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลาแล้วนะคะเราก็จะได้ทำกิจการงานอื่นอีกนะคะก็วันนี้ก็ได้นำข้อธรรมดีๆมาฝากทุกท่านก็ให้ทุกท่านได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันในระหว่างวันนะคะ ก็ ให้ทุกท่านได้ มีความสุขนะคะได้พ้นจากความทุกข์ให้ได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานและได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมที่สำนักร่วมกับพวกเราด้วยนะคะก็วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะกราบนมัสการลาพระคุณเจ้าทุกรูปนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับโยมนะเจ้าค่ะแล้วก็ลา พุทธบุตรพุทธสาวิกาทุกท่านนะคะสาธุค่ะ